รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดาวเรืองถวายพ่อ เป็นความตั้งใจอย่างแรงกล้าของพระสกนิกร เพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร นับจากต้นเดือนสิงหาคมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ เพาะปลูกดูแลเอาใจใส่ทุกขั้นตอน เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ดาวเรืองจากเรือนเพาะชำสวนหลวงร.9 ถูกนำมาจัดวางตามจุดต่างๆในสวนดังที่กำหนดไว้ ถึงเวลานี้มีดอกดาวเรืองที่ลงแปลงปลูกเรียบร้อยแล้วมากกว่าครึ่งหนึ่งของทั้งหมด คือมากกว่า 100,000 ดอก ทุกคนที่มีส่วนร่วมคาดหวังกันว่าสวนหลวงร.9 ของพ่อแห่งนี้ จะเหลืองอร่ามไปด้วยดอกดาวเรือง แต่แล้วสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น พายุผ่านพ้นทิ้งความเสียหายที่เกินคาดคิดไว้เป็นอย่างมาก
ดาวเรืองนี่ล้มนะครับลักษณะเหมือนกับใส่ท้ายแล้วเทลงมาเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยดาวเรืองเราล้มไปทั้งหมดเกือบ 50,000 ต้นนะครับ
ท้อใจมากโอ้โห ทำมาขนาดนี้แล้วมาเจอฟ้าเจอฝนแบบนี้เราพูดไม่ออกอะ แทบทุกๆคนนั่นแหละที่เห็นสภาพดาวเรืองแล้วอะ
ดาวเรืองเนี่ยถ้าเขาล้มแล้วนะครับเขาจะมีการเสียทรงเพราะว่าต้นเขาจะเลื้อยรากที่อยู่บริเวณโคนต้นนะครับเขาจะงอกขึ้นมาใหม่วิธีการแก้ไขต้องรีบแก้ไขให้เร็วที่สุดก็คือว่าต้นที่ยังสภาพยังพอตั้งได้ก็จะรีบตั้งขึ้นมาต้นไหนที่เราตั้งขึ้นไม่ได้ก็ต้องใช้ไม้ไผ่นะครับตัดแล้วก็มัดเชือกฟางนะครับ
กู้คืนขึ้นมาฮะต้องใช้ไม้ปักดามเพื่อให้ต้นมันตั้งตรงแล้วก็จะพยายามขยับให้ต้นไม้มัน ได้รับอากาศ
ความตั้งใจของเราคือจะทำงานนี้เพื่อพ่อเราโดยตรงเราก็เลยฮึดขึ้นมาใหม่ร่วมแรงร่วมใจกันต้องมาช่วยกันซ่อมต้นไม้มาช่วยกันฟื้นฟูขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะให้มันกลับมาถึงจะไม่ดีเท่าเดิมแต่ก็จะให้มันดีที่สุด
ตอนนี้เรากู้คืนมาได้แล้วประมาณ 40,000 นะครับก็คิดว่าน่าจะพอใช้ครับน่าจะพอที่จะทำให้งานลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผม
ดาวเรืองในพื้นที่ต่างๆนอกเรือนเพาะชำก็เสียหายเป็นจำนวนมาก และต้องรีบซ่อมแซมเพื่อให้คืนกลับสู่สภาพเดิมให้ได้มากที่สุด
อยู่มาไม่เคยเห็นหมุนขนาดนี้เลย ต้นไม้โค่นกันเป็น แนวเป็นแถวไปหมดเลย ตัดกันแบบ อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วยังไม่เสร็จเลย แต่ก็ไม่ท้อก็จะพากันทำให้ดีที่สุดอะ พ่อจากเราไป น้ำตาคนไทยไหลไม่หยุดเลยหนอ ทุกคนร้องว่ารักพ่อจากไปแล้วหนอพ่อของคนไทย
สัปดาห์ต่อมา ดาวเรืองที่ได้รับการซ่อมแซมเริ่มกลับมาผลิดอกอวดความงดงามอีกครั้งสมกับความตั้งใจของทุกคน ที่ต้องการให้สวนของพ่อแห่งนี้งดงามที่สุด
ตอนนี้เราฟื้นฟูได้เกือบครบ 100% แล้ว ก็คิดว่าในช่วงระหว่างงานก็คงจะไม่มีปัญหาค่ะ เราเป็นส่วนเล็กๆ แต่ก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานถวายพระองค์ท่าน ช่วงที่มีงานพระราชพิธี ก็อยากจะทำให้เต็มที่ให้เต็มความสามารถ อยากจะทำถวายพระองค์ท่านให้ดีที่สุดนะคะ
ดีใจเป็นที่สุดที่ว่าทำให้งานนี้งานที่ถวายแด่พระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย ลุล่วงไปได้นะครับเพราะว่านี่คือสวนหลวงร.9นะครับเป็นสวนของพ่อนะครับชื่อของพ่อก็อยู่ตรงนี้นะครับ
ครั้งนี้คือครั้งที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันหมดเลยค่ะ ทำเพื่อพ่อหลวงของเรารู้สึกดีใจมากภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิต
หลังจากทุ่มเทแรงใจเหน็ดเหนื่อยกันมาร่วม3 เดือน ผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆนานา วันนี้ดอกดาวเรืองกว่า 200,000 ต้นเบ่งบานเต็มพื้นที่ของสวนหลวงร.9 เป็นสื่อแทนใจแสดงความรักและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
อีกสักครู่ไปดูกันว่าดาวเรืองที่กำลังเบ่งบานของโรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์และชุมชนเกาะกลางเขตคลองเตยจะนำมาประดับตกแต่งให้สวยงามสมความตั้งใจแค่ไหนสักครู่ค่ะ
หนูคลี่ออกเลย คลี่ทั้งหมดอะคลี่ออกก่อนทั้งหมดนั่นแหละสวยละสวยละ
คณะครูและนักเรียนโรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์รวมตัวกันเพื่อทำงานสำคัญดาวเรืองที่ปลูกไว้พร้อมประดับตกแต่งถวายพ่อแล้วครับ
ในเรื่องของการปลูกดาวเรืองถวายพ่อเนี่ยนะฮะ เราก็จะมองว่าเมื่อได้ผลผลิตคือดอกออกมาแล้วเนี่ยนะฮะเราจะทำยังไงต่อนะครับก็คือ เอามาจัดประดับตกแต่งนะครับโดยความร่วมมือของทั้งท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการนะครับคณะคุณครูทุกท่านและก็เด็กๆนักเรียนเนี่ยฮะร่วมกันที่จะทำดีถวายในหลวงรัชกาลที่9
จุดนี้เป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดที่ทุกคนมองเห็นก่อนหน้านี้ที่ช่วงที่เราที่พระองค์สิ้นใหม่ๆเนี่ยเราก็ตั้งโต๊ะที่ ให้ทุกคนมาลงนามถวายอาลัย
จากมือหนึ่งสู่หลายมือหลายดวงใจ รวมพลังเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่เราทำมาจากทั้งหมดทุกคนนะที่ได้ร่วมกันทำให้รู้ว่าความสามัคคีคืออะไร ถ้าเราทำคนเดียวงานนี้อาจจะไม่สำเร็จก็ได้ แต่เราพอเราทุกคนมาร่วมกันทำสามัคคีกันทำมันทำให้งานที่ออกมาดีสำเร็จได้ง่ายขึ้น
ผมก็ภูมิใจนะครับ บนเวทีอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งก็เป็นต้นไม้ที่พวกผมปลูกขึ้นมาเอง มันก็ประดับอยู่ตรงเวที
ดาวเรืองถวายพ่อเบ่งบานและงดงามสมความตั้งใจ พร้อมๆกับภารกิจในใจของทุกคน
คิดว่าจะใช้ความเป็นข้าราชการเนี่ยดูแลเด็กๆในความเป็นผอ.โรงเรียนเนี่ยดูแลคุณครูและก็ทำหน้าที่ราชการให้เต็มที่ที่สุดสมกับที่ได้เป็นข้าราชการในพระองค์ท่านค่ะ
ผมดีใจที่เกิดมาเป็นครูนะครับในสมัยรัชกาลของท่าน แล้วก็ผมดีใจที่ได้ สอนเด็กนะครับ ตามหลักที่ ส่งงานของท่านแล้วก็ตามแนวพระราชดำริของท่านครับ
จะทำตามใช้ชีวิตอย่าง พอดีพอเพียง
ใกล้ถึงวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ดอกดาวเรืองที่ประคบประงม ค่อยๆเรืองรองในชุมชนเกาะกลาง
วางเลยลูกวางเลย
กะว่าจัดฝั่งคันนี้แล้วก็ฝั่งคันโน้นแล้วก็ทางลงจากทางสะพานสูงลงจาก ทางเข้า ทำถึงนั่นไงครับข้างๆก็จะให้มีต้นดาวเรืองหมดอีกหน่อยให้เกาะเป็นสีเหลืองเลย
ดาวเรืองที่เกาะกลางวางกระจายทั่วเกาะกลางคลองพระโขนงและกำลังทยอยบานบริเวณนี้ชาวเกาะกลางร่วมกันตกแต่งตั้งใจให้สวยงามที่สุดเลยครับ
สวยงามค่ะสวยงามจุดนี้มันก็จะมีบริเวณที่กว้างแล้วก็เป็นเหมือนกับส่วนกลางของชุมชนน่ะมันจะได้เห็นได้ง่ายเพราะถ้าไปด้านหน้าชุมชนมันก็แคบไปด้านนี้ก็จะกว้างหน่อย สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราวันนี้ถือว่าทุกคนในชุมชนตั้งใจว่าเราทำให้พระองค์ท่านเพื่อจะส่งท่านให้ถึงวันสุดท้ายที่เราจะทำปัญหาอุปสรรคมันก็ข้ามไปได้ ก็ถือว่า เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำ
นอกจากปลูกไว้ประดับในชุมชน คนเกาะกลางร่วมบริจาคดาวเรือง 100 ต้นให้กับเขตคลองเตย ตามโครงการที่กรุงเทพมหานคร เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมเพื่อนำไปตกแต่งตามจุดต่างๆทั่วกรุงเทพ
พูดยากนะพูดแล้วเดี๋ยวน้ำตาไหลไม่รู้จะอะไรแบบพรรณนาคล้ายๆว่า ท่านสุดยอดแล้วแหละ
ทุกสิ่งที่พระองค์ท่านสอนแล้วให้นำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับครอบครัวเราเราไม่เคยลืมเลยถึงวันนี้ท่านไม่อยู่แต่ยังอยู่ในใจของลูกคนนี้ตลอดไปค่ะ
ดาวเรืองเรืองรองเช่นเดียวกับปณิธานจะก้าวตามรอยพ่อในการดำเนินชีวิต ส่วนที่ถนนศรีอยุธยาดาวเรืองของกลุ่มต่างๆจะเบ่งบานงดงามสมความตั้งใจเพียงใดสักครู่ค่ะ
ถนนศรีอยุธยา ในเดือนตุลาคม หลายหน่วยงานเริ่มประดับดาวเรืองเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร และแสดงถึงความรักและความสามัคคีของชุมชนบนถนนศรีอยุธยา
นี่คือครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเราที่มีโอกาสได้ทำสิ่งดีๆให้กับในหลวงของเรานะครับซึ่งพระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นกับพวกเรา เรามีโอกาสไปกราบพระบรมศพในพระบรมมหาราชวัง เรามีโอกาสเป็นจิตอาสา ผมว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายละที่เราได้ทำถวายพระองค์จริงๆ เชื่อว่าพี่ๆน้องๆเราทุกคนที่นี่นะฮะมีหัวใจอันเดียวกันจริงๆที่อยากจะทำเพื่อพระองค์และคิดว่ามันจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปอะครับ
ที่โรงแรมเดอะสุโกศล เป็นเวลากว่า2 เดือน ที่พนักงานแต่ละแผนกผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแลต้นดาวเรือง วันนี้ความเหน็ดเหนื่อยและความวิตกกังวลต่างๆได้แปรเปลี่ยนเป็นความชื่นบาน เมื่อดอกดาวเรืองที่เฝ้าทนุถนอม เริ่มผลิบานและพร้อมอวดความงดงามให้กับผู้คนบนถนนศรีอยุธยา
ก็วันนี้ย้ายต้นไม้ออกมาตั้งตรงข้างหน้าโรงแรมอะค่ะ ก็จะเห็นว่าบางอันมันก็เริ่มออกเป็นดอกเหลืองๆแล้วอะค่ะ แล้วก็บางอันก็ยังเป็นตูมๆอยู่
ผูกไว้เพราะว่าตอนนี้ฝนตกกลัวเขาล้มแล้วก็มันจะได้เป็นระเบียบ
เวลาเราเห็นดอกดาวเรืองเราก็นึกถึงพระองค์ท่านนะคะก็ทำให้เรานึกถึงแต่สิ่งดีๆที่พระองค์ท่านทรงทำให้พวกเราทุกคนนะคะแล้วทุกคนก็รักท่านแล้วก็มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งความทรงจำดีๆที่ทุกคนเนี่ยมีกับท่านเนี่ยนะคะจะเพิ่มพลังให้พวกเราอะค่ะได้ทำความดีต่อไป
คือมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ในความรู้สึกเรานะคะเพราะเราได้ทำถวายท่านรู้สึกภูมิใจที่มีท่านเป็นพ่อหลวงของเรามันไม่ได้เป็นสิ่งสุดท้ายที่เราทำให้ท่านแต่ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำให้ท่านแล้วเราก็จะทำให้ท่านไปเรื่อยๆเหมือนที่ท่านทำให้เรา
วันนี้เราก็ได้เห็นของจริงแล้วว่าออกเป็นดอกสีเหลือง ภูมิใจแล้วก็รู้สึกประทับใจนะคะ ในสิ่งที่ทุกๆคนทุกๆแผนกเนี่ยช่วยกันร่วมมือร่วมใจเห็นความสามัคคี แล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ออกมาเป็น ดอกไม้บานสวยงามเป็นสีเหลืองเพื่อถวายแก่พ่อค่ะรักในหลวงรัชกาลที่ 9 มากค่ะ ท่านทำทุกอย่างเพื่อคนไทยมาโดยตลอดนะคะ การปลูกดอกไม้ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นส่วนเล็กๆที่เราทำให้ท่านแต่ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ
ที่โรงเรียนศรีอยุธยา ผ่านความเหนื่อยยากและอุปสรรคมาไม่น้อย วันนี้ดอกดาวเรืองเริ่มแย้มบาน และพร้อมนำไปประดับด้านหน้าโรงเรียนแล้ว
วันนี้เป็นวันหยุดไม่มีกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วเด็กเขาก็มาครูก็มาครูมีความภูมิใจมากที่ได้ทำกิจกรรมถึงแม้ว่าจะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ถือว่าเราได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านทุกหน่วยงานผมเห็นว่ามีความตั้งใจอยากจะแสดงออกให้พระองค์ท่านได้รับรู้ว่าพวกเราทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นประชาชนข้าราชการหน่วยงานต่างๆของรัฐของเอกชนร่วมมือร่วมใจกันทำทุกคนภูมิใจที่ได้ทำ
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็คิดถึงท่านมากด้วย อย่างน้อยเราก็ได้ทำนี้เพื่อพ่อค่ะ รักท่านค่ะ หนูก็ดูสารคดีดูทีวีที่มีรายการของท่านด้วยอะค่ะ ท่านทำอะไรเพื่อเรามาเยอะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยค่ะ
รู้สึกภูมิใจค่ะ อย่างน้อยหนูก็ได้ทำให้พ่อบ้างอะค่ะ ถึงมันจะไม่ถึงครึ่งของพ่อเลย หนูรักท่านค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกดีใจที่ว่าหนูได้เกิดทันในแผ่นดินของท่านในรัชกาลที่ 9 แล้วก็ดีใจที่ได้มีกิจกรรมร่วมปลูกต้นดาวเรืองถวายพ่อหลวงอะค่ะ
ยิ่งใกล้วันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ดอกดาวเรืองที่พระสงฆ์นิกรต่างเพาะและปลูก ต่างเบ่งบานงดงามเพื่อถวายพ่อ ดอกดาวเรืองเป็นสัญลักษณ์ประจำพระองค์ และเป็นดั่งเครื่องน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้ดาวเรืองจากฝ่ายขยายพันธุ์ไม้กรุงเทพมหานครสวนหลวงร.9 ภาคเอกชน และพสกนิกรเพาะปลูกดูแลต่างมารวมกันเพื่อตกแต่งประดับถนนโดยรอบพระบรมมหาราชวัง โดยเฉพาะที่ถนนมหาราชซึ่งเป็นจุดแรกที่ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพเคลื่อนผ่าน ทุกฝ่ายต่างร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเต็มที่ เพื่อให้เส้นทางส่งเสด็จในครั้งนี้งดงามสมพระเกียรติ
กลางคืนหนูก็มาทำกันนะทำเพื่อพ่อทำไปก็มาไปเรื่อยๆ ไม่มีคำว่าเหนื่อยทำแล้วสบายใจ มันพูดไม่ออกเลยอะ ถามว่าดีทั้งดีใจทั้งเสียใจ พวกเราก็ต้องสานต่อจากพ่ออะไม่ได้ครึ่งหนึ่งนิดนึงก็ยังดีขอให้เราได้ทำตามรอยในหลวงของเราท่านคงภูมิใจมองลงมาข้างล่างท่านก็คงดีใจอะว่าพวกประชาชนทำให้พ่อจริง